สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับมีการรายงานข่าวนะครับว่ากลุ่มฮูตีที่ได้รับการสนับสนุนจากอิหร่านมาอย่างยาวนานทั้งด้านอาวุธและการฝึกและการช่วยเหลือด้านเทคนิคเวลานี้ฮูตียังเดินหน้าสร้างความปั่นป่วนในเส้นทางการเดินเรือที่สำคัญของโลกด้วยการโจมตีเรือพาณิชย์ส่วนใหญ่เป็นเรือบริษัทตะวันตกที่ล่องผ่านทะเลแดงและอ่าวเอเดนรวมถึงโจมตีเรือรบของกองทัพสหรัฐเป็นระยะเพื่อแสดงความสนับสนุนปาเลสไตน์ในกาซาแต่ล่าสุดนั้นทิมเลนเดอร์คิงทูตพิเศษสหรัฐด้านเยเมนได้ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวนะครับว่ากระทรวงการต่างประเทศสหรัฐเริ่มวิตกกังวลมากขึ้นเรื่อยๆว่ากลุ่มฮูตีนั้นอาจจะได้รับการช่วยเหลือจากรัสเซียด้วยอีกประเทศหนึ่งโดยเขาใช้คำว่าดูเหมือนมีการติดต่อเกี่ยวพันระดับที่จริงจังพอสมควรเลนเดอร์คิงกล่าวว่าสหรัฐกังวลเป็นพิเศษเรื่องของชนิดอาวุธที่ขยายขีดความสามารถของกลุ่มฮูตีและเพิ่มความแม่นยำในการโจมตีเรือรบของสหรัฐและยุโรปซึ่งสหรัฐได้หารือประเด็นนี้ในระดับสูงกับซาอุดิอาระเบียประเทศพันธมิตรที่สู้รบกับฮูตีมาอย่างยาวนานหลายปีรวมถึงหารือกับรัสเซียด้วยและบอกว่าข้อเท็จจริงที่ว่ารัสเซียอาจช่วยเหลือฮูตีโจมตีเรือในทะเลแดงเป็นเรื่องเลวร้ายและน่าวิตกอย่างมาก ขอบข่ายการสนับสนุนของรัสเซียที่ให้กับกลุ่มฮูตียังไม่ชัดเจนสื่อตะวันตกบางสำนักรายงานก่อนหน้านี้ว่ารัสเซียซึ่งมีความสัมพันธ์ทางทหารแนบแน่นกับอิหร่านส่งข้อมูลเรื่องเป้าหมายให้กับทางด้านกลุ่มฮูตีเนื่องจากการโจมตีเรือในทะเลอย่างแม่นยำไม่ใช่เรื่องง่ายต้องอาศัยข้อมูลแบบเรียลไทม์บางก็ว่ารัสเซียนั้นกำลังพิจารณาส่งขีปนาวุธให้ฮูตีด้วยซึ่งเป็นพัฒนาการที่อาจจะยกระดับความขัดแย้งอย่างมีนัยสำคัญแม้สหรัฐและพันธมิตรส่งเครื่องบินไปทิ้งระเบิดเพื่อโจมตีฮูตีในเยเมนอยู่ตลอดเวลาแต่ทางด้านเลนเดอร์คิงก็บอกว่าฮูตียังมีขีดความสามารถโจมตีเรืออย่างก้าวร้าวขณะที่สหรัฐก็ยังมุ่งมั่นปกป้องเส้นทางเดินเรือในน่านน้ำสากลแห่งนี้ต่อไป ล่าสุดศูนย์ข้อมูลเดินเรือร่วมซึ่งเป็นทีมเฉพาะกิจนานาชาตินำโดยสหรัฐแจ้งว่ากลุ่มฮูตีโจมตีพุ่งเป้าเรือสินค้าชื่อว่าอนาโตลูเอสติดธงปานามาและล่องผ่านทะเลแดงเมื่อคืนวันที่ 17 พฤศจิกายน 2567 โดยก่อนหน้านั้นเรืออนาโตลูเอสได้รับวิทยุติดต่อจากบางคนที่อ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ในเยเมนสั่งให้เรือหันหัวกลับแต่เรือนั้นไม่ปฏิบัติตามนะครับต่อมากัปตันเรือเห็นขีปนาวุธลูกหนึ่งตกใกล้กับเรือขณะเดินทางอยู่ทางใต้ของทะเลแดงใกล้กับช่องแคบบับอัลมาดับที่เชื่อมต่อกับอ่าวเอเดนจุดเกิดเหตุนั้นอยู่ห่างจากเมืองท่าโมซาของเยเมนไปทางตะวันตกราว 48 กิโลเมตรต่อมาในวันที่ 18 พฤศจิกายน 2567 มีการโจมตีแบบเดียวกันอีกครั้งห่างจากเมืองเอเดนราว 112 กิโลเมตรแต่เรือและลูกเรือปลอดภัยและสามารถเดินทางต่อไปได้นับจากสงครามกาซาเปิดฉากในเดือนตุลาคมปี 2566 ฮูตีโจมตีเรือสินค้าแล้วมากกว่า 90 ลำด้วยโดรนและมิสไซล์ทั้งยังยึดเรือไว้ 1 ลำกับจมเรืออีก 2 ลำมีลูกเรือเสียชีวิตไปแล้ว 4 รายด้วยกันนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่อง THA Internews นั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดติดตามช่อง THA Internews ด้วยครับ